เอาเปลี่ยนแผนไปเลย
เปลี่ยนแผนอีกแล้วเอ้า ห้ามเฮบ่บาดนี้
เข้าใจ
ครับ
ขึ้นแห้งแท้
เอางัดงัดห้ามเฮ
แห้ง
ผมเกิบโลก
แห้งนะที่
โอ้ยแห้งชุดกูเหยียบเหยียบ
พี่พี่พ่อพี่
เลย
เอาเหยียบไว้เลยอะไร
เข้าใจไหม ต่างกันแล้วมันบ่ขึ้น
อะไร
เพราะว่าเอาในนี่นะนี่นะผู้ห้ามใหม่กับห้ามผู้เจ๋ง
สอนที่มันเจ็บแอว
ฮะ
สอนทำไมเจ็บแอว
เพราะถ้าพี่เอาขึ้นบ่าเลย
เอาเราประกอบเฮ
ฮะ ได้ได้เท่า
เนาะ
เพราะผู้เอาขึ้นบ่า
เราประกอบ
เพราะว่าลืมรถนะ
ลืมมามาลืม
เลยลืมแล้วก็ไปรถ
บ่ได้จะเพชรใหม่
ถอดเกิบโลก
บ่ได้จะเพชรใหม่
ถอดเกิบโลก
เอออยากกินกันไหน
บ่ยกบ่ได้เด้อ
เอาแล้วมามา
มาพี่ใจพี่
เออเนียนๆอะไรๆทุกคนแหละ
ไปทางหน้านี่
ไปออกไปกี่ไหน
ปลาตัวนี้
ทางไหน
คนเลยขนาดคือจะไม่ออกบ่
อ้าวยก
เออ
โอ้ยเดี๋ยวมันโอ้ยนี่สบาย
ลืมไปโลก
ให้กดทีอะไรเหยียบนั่นล้มแน่น่ะ
เดี๋ยวเราไหมเอาเลยใส่ผ้านอนไม่
เอิญเอาไว้ในที่เราเอิญนั่นนี่ก็เบาอยู่เลย
โอ้ยมันบ่ออกได้นี่นะ
มนมนมน
ว่ายบ่ได้กล้าได้ บ่ได้เทน้ำนั่น เทน้ำ โอ้ย
แล้วปาดออกปาดออก
หน้าผ้าน่ะไม่ยิดนี่
ไม่ตั้งแข้งขึ้นด้วย
วางวางก่อนวางข้างนะ
พอป่ะ
ว่างเลย
ตั้งแข้งขึ้น
ลูกลงเรียนเล่นแน่น่ะ
เปิดเจาะโอ้ย
เห็นลูกเอาเอาเลี้ยงกันนะ
มาพวก
ขาขาระวังเด้อ
โอ้ย
เปิดขึ้นที่อี
อย่างนี้อย่างนี้ออกมาแล้วบ่
ไปไป
ยกขึ้นสูง ไปไปใจไปอีก
มานะไม่ไหวได้นั่นนั่นนั่นไป
เลยไปหาร้อยหลังบาท
มาพี่มาพี่เจ้าที่อิงยังมาพี่เจ้า
เจ้าอยู่เจพี่เออไปไป
ไปพูดไปพูดทางพูดเหยียบมัดต้องพูดไปบนมันลมเนี่ยเออไป หาเต่าลุ่มแล้วข้างใน
หามคนนี้ดอกนี่
อืม
เออไว้ได้
ไปไปยางไปที่รถนี่ไปบ่นะโอ้ยได้ขึ้นบ่นะ
ครบกันบ่
ผมยังไปแล้ว
มันหามันเมื่อยได้นี่นะ
อย่าไปอย่าไป
เฮ็ดยังอ่ะลูกกลมย่อขึ้นที่โป่งโป่งไหนวะ
บ่ได้จับเจ้าบ่ได้จับเบาๆเลยเพิ่นจับแต่บ่ได้จับนะเลย
เดี๋ยวแอบเนี่ยปลาหรือเปล่า
เอาเล็กกับบ่เล็กข้างหน้านี่บาดเอาเอาเดี๋ยวเลยนี่
เอาลูกปันเด็กนะ
โอ้ยอย่า
เอาว่างก่อนว่างว่างทางหนึ่งก่อน
อะไรเอ๊ะไม่ถึงเฮก
เด้อมือเด้อ
ตีตี
เนี่ยบัด
คือเมีย
เฮ็ดอยู่ใกล้ๆ
แจ็คเกอร์
ได้เดี๋ยวเราเอามาใกล้ๆทีเนาะ สิบกิโล
ว้า
โอ้ย
ไปเต็ม
อันไหน
ฝนยาตกกะเดียวมันก็เบิด
เอาข่าวเท่านั้นก่อนเด้อ แผ่นสุดท้ายจะใส่ตัวนี้ บ้า ปูนใส่ก่อน ปูนปู ไปปูนก็ไปเบิดแล้ว ปูนจึกเซลลูได้ปูน
เออห้ามจังจะมาเลยนะ
น้ำคนละข้างแล้ว
คนละข้างเลย
ยังไม่เขาอีกคุ้งพา
ยังไม่เข้าคุ้งพาแล้วยับไม่ห้องช่องโต
ไม่น้ำมะกลมน่ะเนาะ
เออยับปากกุ้งเลย
มันจะแข็งแน่
วัดเผื่อเลยยุบวัดเผื่อมาทางนอกยุบ
เพื่ออะไร
เต็มพอดีมองสิว่างบ่ได้
เอากระว่างส่วนหนึ่งก่อน
อีกสิบห้าปีนี่เห็ดเช้าได้ไปเลยได้ไหมจิก
เมื่อได้แล้วก็มัน
มามามา
มันนั่นน่ะ
กันสอบนี่ไว้คือยัง
ไปนี่เลย
ไว้
จะจันนี่ปอด
ไก่ตัวไหนเฮาเลยเอามือไก่ข้อง ไก่ผู้ข้อง อืม
มาอย่านี่
เนี่ยว่ามัน
นี่รัว
มันสู้ต่อย
เออ เอาตัวใหม่แล้วตัวนี้บ่ให้แล้วตัวนี้น่ะ
เป็นหยัง
เออ
เป็นหยัง
ไก่ไหม
มา
เอาตีเอาส่วนไม้
อ๋อใช้ยานะ
จักน้ำเจ้าแล้ว
ยายาก่อนอยู่อยู่อยู่สองข้างเลยนะ
อ๋อ
อยู่ข้างๆไปดีได้ไปตอนนั้นเจ้าที่ไปได้
อยู่สองข้าง
ไปว่างนี่ก็ไปว่างแก้นตะกอนขับบดไป
เด้อมันสิหนีมือเด้ออย่าพาเด้อเด้อ
เด้อนี่นะ เออ แล้วแล้ว
บนตีนเลยเด้อ
โอ้ยปันก็เห็ดดีๆเนี่ยกลัว
ตีนเด้อตีนเด้อระวังเด้อ
เอาโป้งย่อขึ้นอีกย่อขึ้นอีกครับเอาว่างใส่ซะก่อน
ไปเหจะโป้งแห้งเลยที่มันแตกใส่
ไถไปไม่ได้วะ
แตกแตกยกไปตูดไปยกเอาแล้วบ่ให้มันตูดแห้ง
ไปไปแล้วยังไปอันนั้น
บ่ฮอด
ไม่สอดไปย่อกับไทยบาท
ยกได้ตัวนี้นะ
เออตกเออ
ได้ยกได้ตัวนี้นะ
อ้าว
มันจะไถปูนไป
เอานั้น
นี่เอาจิกนี่
เออ
เอาไปจิกนี่
ย่อไปบัดผู้ครึ่งครึ่งนี่บัดมันเดือง ไปโป้งกึกใส่บาท
เออเมื่อใส่บาทเขาทำเขาเอ่อเราฉีดบ่นไก่น้ำเนยบอกว่าจักแล้วอ่ะ
เฮ็ดก็พูดแล้วแล้วเขาพูดแล้ว
เออว่าเขาถามว่า
ก็เขาถามอีกว่า
เออ
เราสั่งรีสอร์ทกะลี
ญาติว่าจักว่าจะอยู่ใกล้ห้อยกันเอ้ยก็สิลอยเรื่อยอยู่ดอกก็ไปตั้งแถวนั้นน่ะ
เออดู
ลอยเรื่อยอยู่ดอกก็
กันนั้นน่ะเจ้าอันปลูกกอไม้สังไพ่ไว้แล้วได้ ถ้าสิไปนั่งอยู่ท่านน่ะมันก็แตกหนอไว้
เลี้ยงเมียนแล้วไก่โตนะ
เออ
เออ
มันมาเพราะว่าอยากได้ไก่มันบ่ได้แล้วไก่นี่บ่มาซื้อหมู
เลี้ยงเมียน
ควรทีละหินนี่นะ
เมียนหับเขา
เขาซื้อรถอะไรวะ
ปันสายพานบ่ใส่ก็ได้
เขาซื้อ บ่โมซื้อรถเท่าไหร่
สอดโลด
เพราะว่าสอดเหย้าไปโลดนี่นะ
อืม
ขึ้นสิ
ลุ่มโลดเนาะ
สอดยาวโลดวัน มันวิสันนะไม่นะ
หูน้านี่ไม้จิกนี่นะมันล้มอยู่ดอกนะไม้จิกนะ
เนาะคอยตูดไปนี่เนาะ
ไม้จิกนะผู้สู้สู้ก็สู้ไปนำนะ วางมือได้อีก
ตีนเด้อตะคุมเด้อ ไปเลยย่อลงได้ทำไม
โอ้ยบ่ได้บ่ได้
ไม่บ่ได้
บ่ได้ไม้นะก็บ่ไม้จิกตัวนี้นะ นี่ไม้จิกตัวนี้นะสิได้นะ
บ่ล้มตี
ผม
โอ้ย
ข่าวนอตั้งงานอ่ะ
งูบักใหญ่หนึ่ง
ซอยนี่ไม่ไปซอยมานี่ไม่ผ่านน้ำใจนะ พัดงานออก ห้ามยกเลยบัด กระตุกมันนี่ก็ได้
ดินเหนียวเนาะ
หัวฝนตก
อันตรายอันตราย
ฝนบ่ตกย่างสบายได้
เดี๋ยว
ไปเป็นโทษเป็นหนี้ย้อนว่ะ
เรือแพงเดียวมามามา
กะลุง
ลุยลุยลุย
คุกไว้ตัวที่
เออคุกได้ถล่มพวกนี้จ้า
แล้วก็ ได้อะไรก็จะเห็นยังก็คิดว่านี่นะ
แล้วนี่ผมมีกา
แล้วที่แจ้งหนามันบ่
ตัดขาดเลยบ่
บ่ได้แพงไปโหนหน้าไปแห้งกัน
มา
ไปลืมลืมบัดนี้ไป
มันลืมไหมว่าจะเลื่อนนะ
ไปบ่ได้แล้ว
ดีมาแต่พี่เลย
น้ำได้ไปก่อนคนเดียวนะนะใจ
ไปแต่แม่พี่นะ
ไงไปอยู่หนาอยู่
อ่ะไปอยู่พุ่นจ้ะ
เอาขาวนี่ออกเด้อกระดาษเด้อ
เออตาเลื่อน กระดาษ
กระดาษกระดาษพื้นนี่
อ้าวหนึ่งสองสอง
ติดเนาะเมากว่าตัวนั้นบ่เว้ย ทำกันบ่
นี่ก็อันนั้นดอกเบี้ย
ไปไปเลยบ่ายย่าง
ข้าไปนั่นนี่ลูกบ้านนี่
อย่าปีนไหนขึ้นแล้ว
ป้านั่งพอเราเอาสามก้อนบล็อกอยู่กับสูง
กลมไปอยู่ยังทางหลังเดี๋ยวเรา
เอาแม่โคมา
ย่างก่อนได้ย่างย่างย่างก่อนมันย่างยาก
เอาจะโคมันหนุกใส่เขาวะ ขอใจดอก
โอ้ยจะมาแล้วพี่กระเทิน ดินกับเพื่อนๆนั่นเองก็ย่านก็ย่านจะเฮ็ดไหมมวยนั้นดอก มันโยกบาดเดียวฮักปุกเลยนี่
เอามาถึงนี้รับเด้อ
ย่างแล้วจำจากไกล
มันผู้สูงก็ผู้ที่มันจะเพ่ผู้สูงผู้ใด
ไปหมดเลย
วางก่อนวางก่อนวางก่อน
มันนักน้องก้อนเดียวนี่จ้ะ
เจ้าแต่บ้านว่าบ่ฮู้บ้านพองเจ้าน่ะ
อ๋อ
สายของ
ไม่มาโลดป่ะนี่ ไม่มาสอดเลย
อยู่บ่
ห้ามขึ้นบ่
คนมาทา
ไม่มาสอดโลด
ย่างห่วย
เราไปทำงาน
ใหญ่นะ
มาจิกไง
ก็อยู่ขอบป่ะนี่
อ้าวมาจิกอ่ะ
อยู่ขอบป่ะนี่
เออให้มาโลด
คอน
กล้ามเป็นมันหมัดกันยังไงนะ
มียิงไหน
นี่นะ
บ่ล้มบ่นี่ ไม่บ่ล้มบ่นี่
จะรุ่นแก่แล้ว
งาออกนะตัวนั้นงาออก งาออกมันกวาง
เออก็น่าว่าเราจักคนทุกคนต้องน่าว่า
คนตีคน
โอ้ยยังนี่
ต้นไม้ตีออก
ต้องให้ เอียงมาทมก่อน
เออ
แม่นบ่ได้ให้
เดี๋ยวครับถอยก่อน
สูตรแล้วเนาะ
ถอยก่อน
เอองะๆนั่นน่ะก็ได้
ล้มเลย เออถูกไป บ่ได้บ่ได้ เออได้ หัวทางนี้มันสิอวยเขาในพ้าได้สิติดพ้าได้บาดนี่
ตัวใดตัวนี้
อืมทางนี้อวยเขาติดพ้าได้นี่
อวยไป
อวยก็ได้อวยก็ได้
ไปทางพอใจผมโอ้ทางนี้อวย
ดูดทางใดก็ได้ติ
ได้อีเป็นหยัง
ดูดอยู่กลางก็ได้
แล้วดูดปกติเอาไปขังนั่นเนาะ
พี่ข้างพี่ข้างหน้านี่พี่
ไปคือเก่าดูทางก็ได้เอาไว้
เนี่ยปิดแต่มันต้องอยู่พุ่น อยู่ตัวนั้น
นี่
เออ มันเอามาปิดทำไม
เจ้ามาจ่อเอาเจ้าก็
เอา
จ่อไหม
เอามามา
ได้นะ
วันนี้อยู่จ่อเลย
โอ้ เฮ้ยเอาได้นี่นะ
แทงมือได้
โอ้ยย่อขึ้นนะแม่
เอา เอามารูปั้นมันครับพี่
ว่าก็ได้บอก อุ้ย
มาโป่งเด้อ เรียกคนมาอยู่ข้างกันก่อน
เอา
มันถอยหลังมันบ่ขักเว้ย
พาด้วยอย่าพา
เอาย่อขึ้น เว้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 
พอเนี้ยโอเค
แตกนะ
ข้างข้างนั่น
เอายกยกยกเอา
เอา
เร็วรถเอา
เดี๋ยวมาทางพี่
รุดมาพี่
เออพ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 อ
เอามาอีกมาอีก
ไปเลยเนี่ยเอายับไปยัง
มันขี่กันสุดมาอีก
บ่ได้ยังว่าถูกตัวถูกอยู่
ดูมาพี่
มันเรียมมันต่ำกันแล้วก็เอาหนะเอาหนะดิ
มันเลือดไม่ได้เครื่องอิฐตัวนี้นะ
เอา พอพอพอ
ติดเขาก่อน ติดเขา
จิกเขาปุ๊บเออบ่จิกก็ได้นะ
ขี่เขาพุ่งแล้วขี่เขาพุ่งแล้ว
พอพอพอ
นี่ได้แล้วปูนมายาเอา
แม่ขึ้นบัด
อย่าอย่าซาซาซาเนาะอีเนาะ
เอาขอบใจละลายบ่อีกอีก
โอ้ย
ขอบใจหลายๆเด้อใจ
เพิ่มเอ็มร้อยอีกแล้วผลกวด
เออ แต่มาให้ลาแล้วแม่ดิ
สามร้อยไม่ได้หวาน
จากเป็นเอ็มสามร้อย
ไม่ก็ได้ตู้
ฮะ บ่ตูดก็ได้
ต้องถ้าเราหัวเอาปูนปลาเนาะ
เดี๋ยวว่าสู้ๆที่จีดนะห่วย
อืม
คือสู้ในที่แรกกู โอ้ไม่กระถิ่นไปเลย
พอดีแล้วมันเพียงกันกับอันนี้
ปูนโป้เฉยเลย
โอ้ยของข่อยมันเพียงเปิบเราได้ของลุงกลมมันกง อืม
ไปโลดที่นาก็ได้
อืม
มันจะยันเบิดปูน
โอ้ยเขาบ่มานั่งหรอกนี่นี่
ผม
อืม
โอ้คันบ่แห้งมันชวนลงบ่ได้ได้แล้วกันติดชวนไปแล้ว
แม่นแม่น
มันแห้งปูนแดด
มันเสียนตัวนี้ได้ปุ๊บ
เสียนบ่ได้มันโกงอยู่
ใส่ให้มันเพียง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ ลุ
มันเพียง
ลุฮึมละห้อย
มันลงอะไรดีมา
เออ
ท่อมานี่
บ่ได้เทน้ำไฟได้บ่ได้
มันจะได้แรงท่อเลย
ได้ทำนี่ก็ดีว่าได้